สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลง สวัสดีสุผู้สุคน สวัสดีพี่น้อง สปป.ลาว สวัสดีพี่น้องทางขแมร์อาราบาน <laughs> สว่าไปสละ ทักทายพี่น้องครับ เข้าสู่การไลฟ์สดครับ จากร้านบันเทิงซาวด์มหาสารคามนะครับ โดยผู้ข้า ไอ้หนุ่มรูปหล่อสูงโปร่ง จมูกโด่งขาวจั๊วะ บันเทิงซาวด์มาแล้ว มาแล้ว ใกล้ฮอดเทศกาล ใกล้ฮอดเทศกาลสงกรานต์ ตอนนี้พี่น้องเตรียมพร้อมไป ได้ของครบไป ผู้ใดได้ของบ่ได้ครบมาเด้อ มาร้านบันเทิงซาวด์มหาสารคามนี่แหละนะฮะ ตอนนี้สินค้ามือสอง สินค้าของใหม่ก็กำลังมีกำลังหลาย นี่ สินค้ามือสองบ่ว่าสิเป็นมิกเซอร์ XL 12 XL 18 ครอสสองทาง พาวเวอร์ มือสองก็มี นี่ ไฟแอนด์ไฟตัวนี้ VS 600 ตัวนี้ขายอยู่ 3,800 พี่น้อง 3,800 ใช้งานปกติเดิมๆ นี่ สนใจทักแชทแอดไลน์มาหาบันเทิงนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube นำพร้อม มาแล้วโบกมือฉายไฟ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพจของบันเทิงแชร์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไอ้มาร์คซักเกอร์เบิร์กเราบ่ให้แชร์ <laughs> ของผู้ใดบ่ทันได้ครบ สามารถเข้ามาเบิ่งเข้ามาแยงได้นะครับ กับอย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นพาวเวอร์ขับเบส พาวเวอร์ขับเบสสวิตชิ่ง ขายอยู่ที่ตัวละ 6,900 นี่ สเปคเดียวกันกับ SAE 10 เด้ เป็น SAE 10 เป็นเล็กโปร 10 ตัวนี้ 6,900 บาทนะครับ แล้วก็มีเป็นพาวเวอร์ครับ เสียงกลางก็สิมีนะครับ ตัวนี้ 3,200 ตัวนี้ 4,900 ตัวนี้สภาพสวย ข้างในไส้ในดี ไส้ในเขียว มาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ ฝากทักทายอโลโปขาวด้วยนะครับ ตอนนี้ขนส่งเขาหยุดทำการขนส่ง ทำการรับแล้ว มีแต่ส่งอย่างเดียว เขาเจ้าย้านส่งบ่ทันพะนะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเบิ่งเอานะครับ อยู่ที่ร้านบันเทิงซาวด์นี่แหละนะฮะ เสี่ยโดง หมานหมานลูกพี่ ขอบคุณครับผม หมานเช่นเดียวกันครับ หมานไม้หมานไหล แล่นไม้ก็ให้หมาน หมาน หมานไม้ แล่นเข่าก็ให้หมานเข่า <laughs> สงกรานต์มันหมานสุคน สวัสดีครับ บ่าวบีท บ่าวบีทซาวด์ ตัวนี้ 3,600 ครับ ของยูโรเทคนะครับ เป็นมือสอง สวยๆ มือสองนะฮะ แล้วก็ L 1200 L 1200 ตัวนี้ไปขับกลางก็ดี ขับแหลมก็ม่วน ขับกลางก็ดี นี่ตัวนี้ 5,500 บาท แล้วก็ผู้ใดมักรุ่นเก่าเป็นมอสเฟส เฟสเหล็ก เป็นเพจ เป็นทรานซิสเตอร์ เฮือเอิ้นเป็นเฟสก็บ่จักดอก แต่ว่าเป็นจานบิน ตัวนี้เป็นมอสเฟสจานบิน รุ่น RH 1,200ของ NPE ดังดีดีหมู่บ้านนี่พ่อใหญ่เราเอามาแลกมาเทิร์นบ่น่าเชื่อว่าตัวนี้ยังเดิมอยู่ บ่น่าเชื่อว่าตัวนี้ยังเดิมเด้นะครับ ยังเดิมๆอยู่เลย นะฮะยังเดิมๆอยู่เลย ท่านใดสนใจก็ทักแชทเข้ามาหาเทิงก็แล้วกันนะครับ กับเบอร์ 0850112255 ครับ แอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ นอกจาก power มือสอง ของใหม่ก็มีของใหม่เอาไว้พี่น้องเอาของมือสองมาแลกมาเทิร์น นะครับเพราะว่าสิเป็นตัวนี้ FA DC XT ซื้อแถมเสียพร้อม แถมเสื้อจากโรงงาน เลย พร้อมรับประกัน พร้อมการรับประกัน1 ปีเต็ม สวัสดีอาร์ตี้มันมานขอบคุณครับผม สวัสดีอาจารย์บัว นี่ แล้วก็ FA 5200 RMS นี่ ตัวนี้ก็ครับเบียดข้างละซีได้สบายสบายมาติน20,000มาติน20,000ขายอยู่ที่13,900 บาท 13,900 บาทครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นมาตินตัวใหญ่เป็น เขาเอื้อนยังล่ะ สเปคสูงนะครับ สามารถขับเบียดได้ channel ละ4ดอก channel ละ2ดอก channel ละ2ดอกก็สิเป็น8ดอก1 2 3 4เป็น4 channel ได้8ดอก นะฮะ13,500 บาท 13,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของตู้มือสองก็มีเด้ ตู้มือสองจัดชุดมือสองก็มี ชุดมือสองราคาหมื่นกว่าบาท20,000กว่าก็มีนะครับ เข้ามาดูเข้ามา มาลองฟังมาเลือกเบิงนะครับ อย่างเช่นตู้ตัวนี้ ตู้ตัวนี้ตะแกรงปั๊มอย่างดี 12 นิ้ว1คูณ1 12 นิ้ว1คูณ1ตู้ ฝีมือ GTA ฝีมือสร้างเอ IA GTA นี่แหละ ตะแกรงปั๊มอย่างดีมี4ใบ มี4ใบพร้อมชุดแขวนโอเวอร์แมนพร้อมชุดแขวนพะนะ4ใบพร้อมสลักอย่างดี ตัวนี้ขายอยู่ที่ใบละ1,450พะนะหมอเรามีว่า1,450ใส่ ดอก 12 นิ้ว แหลมจรวดได้ 12 นิ้วแหลมจรวดได้ มีขยายตัวเล็กๆตัวละพัน ขายแล้วครับหมู่บ้านตัวละพันขายแล้ว นะครับ สวัสดีเสี่ยแจ็คครับ สวัสดีอาจารย์ยศกรบ่ บ่าวแซกน้อยด้วยนะครับ มีตู้ลำโพง 18 นิ้ว มีครับผม 18 นิ้วก็สิเป็น มี W เหลือ W อยู่คู่หนึ่ง เหลือ W อยู่หนึ่งคู่ เหลือ J บิน J บินเหลืออยู่4ใบ นี่ J บิน 18 เป็นตะแกรงปั๊มอย่างดี ขอบเล็กตะแกรงปั๊มไม่ดีดีครับ ไม่ดี บุข้างในให้อย่างสวยเลยนี่ อย่างสวยเลย ตัวนี้ใบละ 1,800 บาท ใบละ 1,800 บาทนะครับ สนใจทักแชทแอดไลน์เข้ามาหาบันเทิงนะครับแล้วก็มีในส่วนของที่ใส่ดอกไว้แล้วก็มีนะครับ ในส่วนของตัวสูตรเน็กโซนี่ก็มีนะครับ พี่น้องเขามาเบิงไม่แย่งเอานะครับ กับร้านบันเทิงซาวด์เปิดฮอด เปิดทุกเมื่อบ่มีวันหยุด เปิดทุกเมื่อสงกรานต์ก็สิเปิดอยู่นี่ละผู้ใดแอมใหม่แอมพังไว้ขาดมาเอานะครับผม ดอกลำโพงใหม่ดอกลำโพงพังก็มาเอานะครับ ชุดนี้ประกอบแต่งไว้ให้ลูกค้ากำลังเดินทางมาจากสระแก้วได้นอนบ่ลูกน้องสาเอ้ยลูกน้องมานะลูกค้าสระแก้ว ลูกค้าสระแก้วกำลังเดินทางมาเอาชุดนี้เป็นชุดปกติจะเป็นชุด55,000 55,000ได้เบส4ใบได้กลาง4ใบ แต่ว่าลูกค้าขออัพสเปคขึ้นมา ขออัพสเปคขึ้นมามี EQ นะครับ แล้วก็ใส่ดอก GR นะครับก็ราคาก็เพิ่มนิดหน่อยนะครับ เพิ่มนิดหน่อยบ่หลายนะครับ พี่น้องสนใจก็ทักแชทเข้ามานะครับ สอบถามดูได้นะครับ กับชุด4คูณ4เอาไปเล่นสงกรานต์เปิดตึมๆเลย เดี๋ยวคอยสิจัดชุดเปิดสงกรานต์นี่แหละเฮิมเฮิมผู้ใดมักกันสิยกขึ้นรถให้ไปเลยนะครับ ผู้ใดมักคงสิยกขึ้นรถให้เลยสำหรับท่านใดที่สนใจก็เข้ามาดูมาชมได้นะครับ กับสินค้าบ่ว่าสิเป็นของใหม่บ่ว่าสิเป็นมือสอง อาจารย์ศักดา2คูณ2จักบาทครับ2คูณ2ก็มีราคา2คูณ2ราคา20,000กว่าก็มี35,000ก็มี33,000ก็มีนะครับ ในชุดของใหม่35,000 33,000เป็นของใหม่มือสองกับ20,000กว่านะครับ20,000กว่า ตอนนี้มีของนะครับ มือสองมีของอยู่กำลังจะประกอบนี่เป็นแหลมตัวไม่เป็นดอกกำลังที่ประกอบ แล้วก็มีตู้เป็นตู้เจบิน แล้วก็มีตู้ของ Nexo ให้เลือกสรร ขอเสียง U BTS หน่อยครับห่วย <laughs> เดี๋ยวสิประกอบไว้หน้าร้านยังมาฟังเอาเด้อนะครับผม อาจารย์เกียรติศักดิ์อาจารย์กิติศักดิ์สารวัตรเถื่อนมักครับผม ขอบคุณครับ อาจารย์กวนมึนโฮ สวัสดีครับผม สวัสดีเสี่ยพิพัฒน์ดุตาด้วยนะครับ สวัสดีพ่อใหญ่อาทิตย์ อาจารย์อาทิตย์วงดีก็มา ไปอ่านบ่ทันดอกลังเทียก็ได้ไม่แบบในชุดขนาดโอนราคาเท่าไหร่ ไม่ตองสามตัวนี้ ตองสามตัวนี้ขายอยู่ที่ชุดละ2,700ชุดละ2,700นี่ ไม่เขย่างามงามนี่ เปิดปิดง่ายสะดวกดี2,700เดี๋ยวเอารถไปยกได้ครับผม มายกขึ้นรถได้เลย <laughs> มายกขึ้นรถได้เลยนะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดสนใจกับจัดชุดนะครับ ชุด 20,000 กว่า 30,000 กว่า 40,000 50,000 ก็ได้นะครับ ตอนนี้ตู้ลำโพงเราก็เตรียมไว้ให้พี่น้องป้องไป ใส่ดอกไว้แล้วก็มีเด้มาฮอด ยกเวิร์นไปได้เลยนะครับ ใส่ BV ใส่เทอร์โบไว้แล้วนะครับ ของ BTS ใส่ BV ใส่เทอร์โบไว้สำหรับพี่น้องผู้ใดอยากได้แบบด่วนๆมาฮอดแล้วสิได้เลยจะมาเอาได้เลยนะครับ ที่นี่ร้านบันเทิงซาวด์ อำเภอเมืองมหาสารคาม มาที่นี่ดอก 18 นิ้วนี่ฮอตมา มาหมู่บ้านดอก 18 งามๆเลย ตัวนี้ขายอยู่ ดอกเดิมขายอยู่ 1,750 บาท 1,750 บาท ดอกอินทนนท์นี่ ดินอินทนนท์ 18 นิ้ว สวยๆเลย ผู้ใดสิมายกให้หนอ ยกเองก็ได้เลยเนาะ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่ง เดี๋ยวสิยกให้ดู จะยกให้ดูสำหรับท่านใดที่สนใจเผื่อเพิ่นสิเอาไปใส่สงกรานต์แต่ว่าบอกก่อนเด้อว่าตอนนี้ขนส่งชิ้นใหญ่ๆนี่สิส่งยากจักหน่อย นี่ดอกเดิมๆ 1,750 บาท นี่ 1,750 บาท ช่วงสงกรานต์ไม่มีการอัพราคา ไม่มีการตรึงราคา ขายอย่างเดียว จอบเบิ้งของถืก ขอบคุณครับ พ่อน้องอย่างนี้ พ่อน้องชอนบ่ ฮะ พี่ 1,850 พะนะ อาเจว่า มันไม่โพดพะนะ นี่ ส่งไม่ได้ส่งนะครับ ตอนนี้มีแต่เสียไม่ได้ส่ง พี่น้องเขามาเบิ่งมาเลือกเอาอยู่ร้านบันเทิงซาวด์นะครับ อยู่อำเภอเมืองมหาสารคามนี่แหละ สภาพสวยๆ ใหม่ๆ เลยนี่ ใหม่ๆ เลยนะฮะ มาที่นี่ดอกซ่อมก็มีอยู่ เหลืออยู่ดอกหนึ่ง ดอกซ่อมเหลืออยู่ดอกหนึ่ง แต่ว่าซ่อมมางามๆ ซ่อมมาบ่ได้เอเลียดอาลาดเด้ นี่ ติดหมวกงามพร้อมนะครับ ติดหมวกสวยๆ เลยนะฮะ ตัวนี้ 1,550 บาท 1,550 ดอกเดิม 1,850 เออ ข่อยลงไว้เมื่อวาน ข่อยตีลุยตัวนี้ NPE 1,800 ของใหม่ ตีราคาจักบาท ห่วย NPE ของใหม่จักเด้อ ของใหม่ เทิร์นของใหม่ โอ้ NPE 1800 เทิร์นของใหม่ 1800 นี่หมายถึงว่า C บ่ครับ C 1800 หรือว่าดอกลำโพง JB 1800 มีสองอย่างเด้ ครูบาอาจารย์ โอเคเด้อ ซับคอร์ดเมกะเทคเท่าไหร่ ซับคอร์ดเมกะเทคขายแล้วจ้า ขายแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวสั่งเข้ามาใหม่อยู่จ้า ตอนนี้ส่งบ่ได้ครับ ตอนนี้ส่งบ่ได้ เขามาเอาอยู่ร้าน ตอนนี้ขนส่งชิ้นใหญ่ๆ เขาไม่รับแล้วนะครับ เขามีแต่กระจายสินค้าให้ทันสงกรานต์ เขาก็อยากหยุด อยากเล่นคือกัน สวัสดีเสี่ยออดี้ มีจักดอกครับ มีทั้งหมดหกดอกครับ เสี่ยออดี้ ออดี้น้อยมีหกดอกครับ นี่ เดิมห้าดอก บ่เดิมเหลืออยู่ดอกเดียวนี่ แต่ว่าก็งามๆ คือกันนั่นแหละ งามดิ เสี่ยออดี้ 1 2 3 นะครับ ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิง สนใจก็เข้ามาเบิงทักแชทแอดไลน์เข้ามาเบิง ไฟก็มี นี่ ไฟไปใส่เวที ไมค์ไปใส่เวทีก็ได้นะครับผม power ครับ power อย่างนั้นโอ้ power 4,800 4,800ถ้าแม่นสภาพสวยๆข่อยก็รับอยู่6,000 6,000 ขึ้นไป อยู่นี่ซื้อแพงดิ6,000 ขึ้นไป 6,000 กว่า 7,000 พุ่นละคันแม่นงามอีหลีนะครับ เอาเข้ามาเลยนะครับ เอาตัวมันเข้ามา สวัสดีอาจารย์บ่าวไซน้อย สวัสดีอธิพงศ์ศรีใสพนะวะ เอ้าผู้มาใหม่ เบิ่งเด้อผู้มาใหม่ เพื่อมีแนวอยากได้เขามาเบิ่งเอาอยู่ร้าน เอามาแลกมาเทิร์นนะครับ สินค้าพี่น้องคันอยากแลกอยากเทิร์นอยากเปลี่ยนนะครับ ผมให้เขาดูแลให้กับเขามาเบิ่งอยู่ร้านนะครับ อยู่ร้านมาที่นี่คอยที่ว่าเรื่องนี้ให้ฟังสำหรับพี่น้องผู้ถามแลกตีเทิร์นโอ้เออแม่นถามแลกตีเทิร์นก็เอาเขามาร้านถามแลกตีเทิร์นก็เอามาร้านบัดนี้กับอันหนึง อันปล่อยผ่อนมีคนถามมาหลายหลายถามมาผ่อนอยากผ่อนสินค้าข่อยก็เลยว่า ตอนนี้งบกับบ่หลาย ตอนนี้งบกับบ่หลาย ก็เลยให้ผ่อนเฉพาะลูกค้าที่ฮู้จักแล้วก็คอยตามนำได้คอยนำเอาได้บ้านนี้มีลางคนเพิ่นก็ว่าบ่พอใจว่าทำไมไม่ให้ค่อยผ่อนล่ะค่อยอยากผ่อนพะนะว่า เอาก็เจ้าอยู่ไกลแหมเจ้าอยู่ไกลข่อยนำเอาเจ้าบ่ได้ข่อยบ่ฮู้จักเจ้าหาเทื่อเจ้าเอาของข่อยไปแล้วไปขายเฮ็ดจั่งใดแม่นบ่ล่ะคันเงินหลายๆข่อยไปปล่อยไปผู้ใดสิใช้ก็ใช้ไปบ่ไผสิโกงก็โกงจังซี่มันได้อยู่เดะแต่ว่าด้วยการติดตามเนาะบางเที่ยคือจั่งบางเจ้าที่เพิ่นปล่อยผ่อนเพิ่นก็ได้แหน่บ่ได้แหน่เพิ่นก็นำแหน่บ่นำแหน่ก็เขาเจ้าปล่อยให้เจ้า สมมุติว่า 5,000เพิ่นก็คิดค่าผ่อนแล้ว10,000พุ่นเนาะอันนี้ข่อยบ่ได้เอากำไรหลาย ผู้ใดที่ข่อยสามารถนำได้รู้จักข่อยก็จั่งค่อยปล่อยข่อยบ่ได้ปล่อยไปทั่วเด้ข่อยก็มีเงินปล่อยอยู่แต่ข่อยก็มีสมองนำบ่แม่นว่าลางอายเครียดปึงปังว่าเฮาบ่ให้ผ่อนแล้วมึงเป็นไผซั่นเดะเดี๋ยวนี้กูถามว่ามึงเป็นไผมึงจังมาสูนให้กูซั่นเด้ <laughs> ว่าจะไม่พูดแล้วเนี่ย ก็เอาเข้าใจว่าเอาเป็นว่าช่วงนี้เนาะให้ข่อยหาวิธีแบบว่าให้ข่อยติดตามได้ซะก่อน คือจั่งรถเขาเจ้าให้ผ่อนมันแม่นแล้วล่ะ รถคันเจ้าบ่ไปจ่ายเขา เขาก็แจ้งตำรวจนำจับแล้ว มันมีทะเบียนแหม อันนี้มันบ่มีทะเบียนแหม เจ้าเอาไปขายอย่างอื่นเฮ็ดจั่งใดล่ะ แม่นบ่ล่ะ เจ้าเอาจั่งซี้แล้วก็ไปทางอื่นเฮ็ดจั่งใดล่ะ เออ พอข่อยบ่ให้ผ่อนแล้วก็มาคอมเมนต์ด่า สินำไปตบเอาจักบาดอยู่ ข่อยสิบอกให้เด้อ ข่อยบ่แม่นคนใจดีเด้ ยามใจดีก็ดีอยู่ แต่ว่ายามใจฮ้ายข่อยก็บ่คือคนเด้ ความดันข่อย 300 พุ้นเด้ ข่อยสิบอกให้เด้อ <laughs> ผมอยู่หลังร้าน มาเลย พ่อใหญ่สารวัตรเถื่อน คันเจ้าอยู่หลังร้าน <laughs> คันเจ้าอยู่หลังร้าน เจ้ามาเลย ข่อยสิให้ผ่อน เจ้าสิเอาหลายปานใด <laughs> กะพี่น้องผู้อยู่ใกล้เนาะ ก็คือขนาดรถมอไซค์เขาเจ้า คันอยู่ข้ามจังหวัดเขาเจ้าก็บ่ได้ว่าให้เจ้าเสียผ่อนเด้นะครับ แต่ว่าก็ให้อยู่ดอก ต่อไปข่อยก็สิหาวิธีอยู่ว่าเฮ็ดจั่งใดข่อยสิติดตามได้จั่งซี้เนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคันข่อยหาวิธีติดตามได้ ข่อยก็สิให้ผ่อนซุคนล่ะ ปักษ์ใต้ข่อยก็สิให้ผ่อนคือกัน อาเทื่อข่อยนำไปได้ <laughs> สวัสดีอาจารย์ลูกเต๋าเจริญซาวด์ เอาขายของต่อ บ่ส่ำนี่แหละ ข่อยหนหวย คันข่อยบ่ได้เว้า ข่อยอกข่อยสิแตกตาย บุย อ้าว ดอก PR PR พี่น้องไปใส่อัดสงกรานต์เติมๆ นี่ ไปงานประชันรับรองเลยว่า คันบ่ขาดกะแอมใหม่ <laughs> ตัวนี้นะครับ เป็นดอก PR 40 มิล ดอก PR 40 มิล 1,200 วัตต์ อย่างดี ตัวนี้ขายอยู่ที่ดอกละ 3,400 บาท 3,400 บาทนะครับ 3,400 บาทแค่นั้นเองนะครับ โครงรอยอย่างดี โครงหล่ออย่างดี 3,000 เว้ย 3,200 ซั่นดอกเว้ย อันนี้ 3,200 นี่ 3,200 โครงหนาๆ ของ PR แรงอึดทน ตัวนี้วอย 5 นิ้ว ตัวนี้วอย 5 นิ้ว 1,500 บาท 1,500 วัตต์ ขายอยู่แค่ 4,500 อันนี้เพิ่นเอามาให้ทดลองขายเบิ่ง วอย 5 นิ้วแม่เหล็กหนาๆ นี่แจ๋ว สิบอกให้ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยม รุ่นยอดนิยมตัวนี้ 1,200 วัตต์ โครงหล่อ 25 มิล ตัวนี้ขายอยู่ที่ 2,600 นี่ 2,600 ผลิตภัณฑ์มาใหม่ เป็นโครงชาเลนเจอร์เพิ่นว่า เป็นโครงชาเลนเจอร์ ผ้าผิวมะกรูดอย่างดี ตัวนี้ 3,400 บาท 18 นิ้ว 1,200 วัตต์ แม่เหล็ก 40 มิล สวยแจ๋ว นี่ ขายดี เซลล์เพิ่นเอามาลงให้ 20 กว่า เหลืออยู่สี่ สาม เหลืออยู่สองอัน เหลืออยู่สองแท่น สองดอก ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งได้ สวัสดี อาจารย์ลีเจริญซาวด์ ปทุมทอง นี่ โอเคเด้อ นี่ 3,400 3,400 ผู้ใดอยากผ่อน ผู้ใดอยู่ใกล้ข่อยมา ข่อยสิให้ผ่อน แต่ว่าผู้ใดอยู่ไกลก็ขออภัยมณีศรีสุวรรณจันทร์สุดาก่อนนะครับ มาที่นี่ ดอกนี้กำลังมาแรงบัดนี้ ดอกนี้มาแรงมาก ดอกคาเนะมรกต 1,600 วัตต์ 2,290 2,290 นี่ อันนี้บ่แม่นสติกเกอร์เด้ เขาเจ้าซีลติดมาอย่างดีเลยนี่ โค้งหนาๆ แบบนี้ โค้งหนาๆ แบบนี้ มรกตมาร์คทูนะครับ โอเคเด้อ ตัวนี้ 2,290 บาท 2,290 บาท ให้ซื้อ ทักแชทแอดไลน์เข้ามา หรือเข้ามาเบิ่งอยู่ร้านก็ได้นะครับ เข้ามาเบิ่งอยู่ร้านก็ได้ สงกรานต์นี่ก็เปิดทุกมื้อ ผู้ใดแอมป์ใหม่แอมป์พังดอกเสีย มาเบิ่งนำเทิง มาเบิ่งนำเทิงได้นะครับ เทิงก็จะเล่นสาดน้ำตั้งวงกินเหล้าอยู่นี่แหละ หน้าร้านนี่แหละ <laughs> ผู้ใดสิร่วมนำก็ถือเหล้าถือเบียร์มา เดี๋ยวสิพากิน กินเมาๆ ทาแป้งผู้สาว ผ่อนผ่อนครับ นั่น มา ผู้ใดสิผ่อนก็มาบัดนี้ เสี่ยหนุ่มปิยชัย เสี่ยแซกเจริญซาวด์ก็สิผ่อนนำหมู่ติ เสี่ยแซกเพิ่นเป็นพ่อค้าใหญ่แล้วเด้ซุมื้อนี้ ผู้ใดอยากได้ของดี อยากได้ของราคาถูก ติดต่อเสี่ยแซกเจริญซาวด์เด้อ นี่ ตัวนี้ 2,300 2,300 บาทครับ ดอกสแตมป์ ดอกสแตมป์ อบอ้อมสแตมป์ ใส่ดอกให้ลูกค้า โอ้ย ดังดีเป็นตาหน่าย ได้ดังดีเป็นตาหน่าย นี่ มาเด้อ ผู้ใดสิเอา ตู้ PS ใบจักบาท เนี่ย มาแล้ว PS 12 ข่อยขายถูกๆ 1,150 บาท 1,150 บาท ไม้อัดแท้ มีเบ้าเสียบ มีลูกยางตั้ง มีฟิลเตอร์ มีเพจหลังอย่างดี 1,150 บาท ที่ร้านบันเทิงซาวด์ อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ ฮอนโหลดก็มี ฮอนโหลดก็สั่งมาไว้ พี่น้องป้องปายบ้านเฮาได้เอาไปใช้ช่วงสงกรานต์ เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลืออยู่แปดใบตอนนี้ บาดนี้ช่างว่าสิมาส่งมื้อนี้อีก ประกาศหายาวๆ ไปหาช่างเด้อ คันบ่มาส่งมื้อนี้นี่ สิไปยึดเอาโรงงานนี่บัดนี้ ไปยึดเอาโรงงาน สิผลิตเองเด้อบัด <laughs> อ้าว โอเคนะครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่ติดตามการไลฟ์สดจากร้านบันเทิงซาวด์ อาจารย์พระมหาทวีศักดิ์ ดอกของตู้เทอร์โบอีทบ่มีครับ เทอร์โบอีทไปเบิ่งร้านเมืองไทยร้อยเอ็ดเด้อ ไปเบิ่งร้านเมืองไทยร้อยเอ็ด อยู่นี่มีแต่เทอร์โบ BTS ของช่างดาว เทอร์โบ BTS ของช่างดาว เสียงดี ขายดี สั่งมา 100 ใบก่อนสงกรานต์เหลือส่ำนี้แหละ สี่ใบพุ่นก็ประกอบดอกแล้ว เหลือซ้ำนี่แหละฟ้าวมาเอาผู้ใดสิเอาฟ้าวมาเอาเลยนะครับสี่ใบนี้ก็ประกอบไว้ให้ลูกค้าจากสระแก้วกำลังเดินทางมานะครับ จัดชุด4x4วาซานนะครับมื้อนี้ละมื้อนี้ละเดี๋ยวได้ฟังแน่นอน เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งฝากพี่น้องกดติดตามกดแชร์กดไลค์แล้วก็ฝากพี่น้องติดตามของราคาถูกๆดีๆนะครับผมกับร้านบันเทิงซาวด์แล้วก็หมอลำมือสองหมอลำของห้างในเด้อนะครับผม <laughs> ที่ได้เอิ้นหมอลำของห้างตัวเมื่อใดก็ขายแต่ของห้าง แต่ว่าขายดีดีขายยามใดบ่เหลือจักเที่ยลูกค้าก็ญาติกันเอาลางเที่ยได้ด่าฮ้อนแม่ค้าว่าทำไมขายเร็วจังพะนะเอาเชียวไว้เฮ็ดสมพักบ่จังเที่ยว่าเอาไว้ดนเสียงกลางราคาเท่าไหร่หมายความว่าสิเซาไรเลยดิ <laughs> เสียงกลางมีมือสองตะแกรงปั๊มมือสองตะแกรงปั๊ม1x1ขายอยู่ที่ใบละ 1,450 บาท แล้วก็ของใหม่ 1,550 บาทจ้านะครับผมมี power มือสองบ่ครับ เนี่ย <laughs> เอาขายต่อกันเลยวะเอาตัวนี้เอารัดคิวกัน 40 มิลของ PR 40 มิล PR ตัวนี้ ราคาอยู่ที่หนึ่งโอราคาอยู่ที่ 3,200 บาท 3,200 บาทนี่ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ส่งนะจ๊ะ ช่วงนี้ไม่ได้ส่งนะจ๊ะ ตัวนี้ 3,200นะครับ อาจารย์เครื่องเสียงโชว์สตูน power มือสอง เจ้าเสียไปครับหยังครับเบสก็มี switching ตัวนี้ 6,900 SAE PXM 10เออบ่แม่น SAE เล็กโป PXM 10 สเปคเดียวกันกับ SAE มี 2 แท่น มีตัว NPE ตัวนี้ 4,800 ตัวนี้ 4,800 นี่เป็นรุ่นเก่า MOSFET อย่างดี ทนทน ตอนนี้เครื่องยังเดิม แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็มีตัว X-Tech X-Tech ตัวนี้ 7,300 นี่คือขับเบสนะจ๊ะ นอกนั้นก็เอาไปขับเสียงกลาง หรือว่าจะเป็นของใหม่ก็มีของใหม่มีเยอะแยะมากมายพี่น้องเขามาเบิ่งได้นะครับ ฟังแล้วกะส่งบ่อายส่งครับคันบ่ติดช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วส่ง ถ้าพร้อมดอกคู่หนึ่งเท่าไหร่ ตู้พร้อมดอกประกอบไว้แล้ว อย่างเช่นตัวนี้ ใส่ดอกโครงหล่ออย่างดี ตู้พร้อมดอกใบละ 4,800 เป็นของใหม่ดอกไม้ตู้ใหม่นะจ๊ะ พี่น้องจ๋าสนใจทักแชทแอดไลน์เข้ามานะครับ สอบถามเมื่อได้ที่ร้านบันเทิงซาวด์บัดนี้ขออนุญาตขายของก่อนบัดนี้ เตรียมของไว้ให้พี่น้องบ้านเฮาก่อนนะครับผมผู้ใดสนใจผ่านไปผ่านมาก็มาแวะนะครับ อย่างเช่นนี่อันฝั่งตรงข้ามนี่ก็อีสานเอียงเนี่ยอีสานนครศรีก็มานั่นพูนพูนพูนเห็นปะอีสานนครศรีเพิ่นก็มาเด้แต่ว่าเจ้าเพิ่นมาหยังบุล่ะ แต่ว่าหางจอดอยู่ฝั่งตรงข้าม <laughs> โอ้ยเพิ่นมาเติมน้ำมันซื้อดอกอ้าวเท่านี้แหละครับผม เดี๋ยวพบกันไหมนะครับ สวัสดีเสี่ยป้อม ขาดอะไรมาเอานะเสี่ยป้อม ดอกขาดแอมไหมแอมพัง มาเอาเลยวอยขาดที่บันเทิงซาวด์สงกรานต์นี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม